สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบข่าวดีพี่น้องชาวอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และแม่แม่ FC แฟนคลับ คนรักน้องไรอัล งานใหม่เข้ามาอีกแล้ว ทางอยุธยาสเตชันมีโพสต์ ชมฟรีมินิคอนเสิร์ตสุดม่วนที่ห้างวันดีท่าเรืออยุธยา เตรียมตัวมาแดนกระจายให้สะเทือนตลาดกับงานสุดปัง มันม่วน 2025 วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 ณ ห้างวันดีตลาดสุวรรณเกลียวทอง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไฮไลท์เด็ดห้ามพลาด มินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มหล่อเสียงดีไรอัลกาจบัณฑิต เจ้าของเพลงฮิตรักเก่าข้างกองฟาง และฉันรักเพลงลูกทุ่ง เตรียมโยกพร้อมกันทั้งตลาดรับพลังความม่วนแบบเต็มแม็ก FC แฟนคลับ แม่ๆ ชาวอำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพื้นที่ใกล้เคียง รอส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้ของแม่อัง แม่อังมีโพสต์ ศิษย์ไม่มีครู คำนี้ได้ยินมาตลอดการประกวดร้องเพลง แต่ร้องเพลงเป็นเพราะพ่อสอนครับ พ่อแม่ก็เปรียบเสมือนครูคนแรกของทุกๆคน สอนให้ทำในทุกๆเรื่อง อยู่ที่คุณจะรับมาได้มากน้อยเพียงใด ฉะนั้น อย่าไปดูถูกใครว่าเป็นศิษย์ไม่มีครู เพราะคุณกำลังดูถูกพ่อแม่ของตัวเอง เพราะอะไรลองคิดดู